นี่ หมากเม็ก หมากเม็กครับเม็ก สเล็กจะเคยกินอยู่บ่
เคยกินตัวเนาะ
ใส่ซิมพี่น้องมึงเนี่ย กินไรสิเป็นยัง ขี้หากวะ
เป็นไง ใช่แหละ
บ่ โอ้มุ่งมันเนี่ยตอนนี้
ไม่เป็นยาไป
เอามันได้เด้อ นี่ผลงานครับหลังจากที่เรากินแล้วหลังจากที่กินแล้วกัน
เรือกินได้
สวัสดีครับ หนุ่มต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาแหย่ไข่เขาครับวันนี้ หากินน้ำขางทางนี่แหละพี่น้อง อุ่นครับสเล็ก ทีมงานครับมาสองคนครับวันนี้ โอ้บอกยางกับซุกก็ได้พี่น้อง กระลอกกระลอก ฮะ พ่อแง่ล่ะ นี่
นี่ไม้หัก เขาแย่เบิดเลยอ่ะ
โอ้ย สบายดีอ้อ
สบายดี
บ่ได้กินที่เฮาแถวนี้
จบเลย ว่าสิมา แย่ มีหลายหักอยู่ดิเห็นบ่
เห็นอยู่ บ่เรือไปให้จักห่างเลยบ่
โอ้นี่เด้
เฮ้ย
มา
เออเอาซุบเข้าไปรถเฮ้ย นี่ห่างหนึ่งพี่น้อง อู้อู้อู้มี
นี่เด้ เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
อ้าวคือเป็นแนวนี้
โอ้บ่แม่นเด้อ
อันนั้นตัวนี้
แม่นตัวนี้ สั่นออกซะ
แบบว่าเอา
อือโอ้ แสดงว่ามันเป็นแม่เนาะแถวนี้เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่เหมือนเห็นบอกเขาแย่ไปเบิดนั่นบ่ เป็นแบบเฮาคือกันบ่จ๊ะ
มาบ่ทันครับพี่น้อง ไปไปทางไหนครับ บอกว่าจะมาหาแง่ใครครับหาของปลาไว้นะครับหมากหมอกยางหมากไม้มาเลยนี่ ต้อยไม่เล็กนี่
ไปละไหม
ไว้สาวเอาต้อยเอา สู้กับตัวนี้
ซีมเบิ่ง
ต่อยลงสิมึงจังไงนะครับ แต่มันหลายแสดงมันหวานอยู่
ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างเด้อ
เออเอามาสิมึง
มันยังเหิมอยู่
ว่าเอากินน้อยเดียวนี่แหละได้น้ำสุกเนี่ย ไปสิมึง สิมึงสักก้อนเหมือนจังเอา มันขันโมบานเอากับโบต่อยมันนะเออ
หน่วยใหญ่
สิมึงตัวนี้ก่อน ถ้ามันหวานเราจังเอาครับพี่น้อง เลือกได้ขนาดเด้
ว่ามันหลายนะ
โอ้ ยังไง
หวาน
แน่นอนมันหลายมันหวานดีเนาะนี่พี่น้อง
หวานเนาะ
ขนาดมันสุกหลาย
เห็นจะบ่หน่วยนั่นน่ะ บ่ต้องใช้หน่วย
โอ้ เหลืองเหลืองพี่น้องเหลืองพอดีเลย
นี่เลย
บ่นี่อยู่ใต้อ่ะ เออน่ะ เอา ตรงเส้นพะแยงเขาโหลดกันเลยตัวเอง
บ่แม่นสิได้แต่บักอย่างอยู่มื้อกิน
ได้บักยางเอาบักยางพี่น้องเฮา บ่ซีเรียสครับ
โอ้ตัวสีอุ้ยอันนี้แบบงาม
เอาเมืองกินเมืองสิหวานครับว่าตัวนี้ โอ้ยสีนะ
อืม
ที่เป็นตาแสบแต่ว่า
ครึ่งกัน
คนละเครื่องคือว่า
กูว่ามันจะต้นเดียวกันแล้ว ต้นของผมเลยเนาะ ตัวบางหันหวานเนี่ย นี่ตัวนี้มันหวานแฮะ
มันคนละเครือวะ
คิดว่า
มันหลายอยู่บ่ฮึ
ตัวนี้มันหลาย
ตัวนี้จังบ่หลายนี่ ตัวกินหันนี่
เออมันออกสมๆจังหน่อยเนาะ
คุณเด้โอบ่แม่น
เอาอยู่บ่ มันเหิมอยู่เนาะ
บ่เอาดอกปะไปต้นไม้ซะ อย่างนี้ หมากเม็ก หมากเม็กครับหมากเม็ก สะเล็กจะเคยกินอยู่บ่
เคยกินตัวเนาะ
ใส่ซิมพี่น้องมึงแน่นี่ กินหลายสิเป็นหยัง ขี้หากวะ
มันสิเป็นหยัง มันก็แซ่บเนาะ
บ่ นี่พี่น้อง หมากเม็ก น้อยขาวๆนี่ครับ ก็ยังหมกบ่า เฮ้ยบักตะไก่เด็ก โอ้หวานดีเว้ย ตะไก่เนี่ยกินไหนได้พี่น้อง บืดแนวกินอยู่ป่า ตะไก่ครับนี่
แซ่บดิหวานดิ
หวานเนื้อเมก อันนี้ตะไก่ได้ครับดิ มันเกิดข้างกันเนื้อเมก <laughs> คนละยี่ห้อได้พี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปกินลงใหม่ครับพี่น้อง <laughs> เอาเองไหน
หมักใหม่ตามฤดูกาล
หมักเม็ก หวานเนาะคอยกินมึงทันนี่
แต่ว่าอย่ายำอันไหนมันจะเป็น คิ้ว
ไปเรื่อยพี่น้อง หาแนวกินไปเรื่อยครับนี่ ขาวจนพูน
มันบ่ดิ อืม
เฮ้ย ใครเคยเห็นในบักศาสตร์
เด้
ต้นศาสตร์
ข้อยเคยเอามากินอยู่
บ้า
ไม่มี
ใส่อยู่หม้องใดไปเอา หมดก่อนติ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอหมากันมันนึกว่า นั่นเด้นั่น
ไป ไปเลยเขาไปแง่ไปแง่ว่างถาดไว้
บ่นขั้นไหนกว่า
ลองเบิ้งมีอีกบ่
เด้มันหางเดียวนะ
เจาะตัวว่าสองฮะ นี่ก็คือน้องคาเด้อพี่น้องแถวบ้านนะครับ
เอายาว
ใช่มีใครมีอย่าง
คือเขา
นะทางมันไปเลย
โอ้ย อย่างมาถีบพี่เด่น
เดี๋ยวเฮียนะใครนะ
มันหลงแบบ หลงอยู่
มันบ่ซอดแล้วมันคักๆโลด
ย่านแบบเก่าอยู่
อันนี้เห็นเป็นไข่อยู่ตัวนั้นเหมือนมันเป็นไข่อยู่
มีไข่อยู่
ไข่อยู่เล็ก เป็นไข่อยู่พี่น้อง เขาอีกแห้งไงมันขาดไปเลย
มันขาดไปเลย
เบิดหรอปะ เออไข่อยู่ไข่อยู่ คืออยู่
นี่ป่อง
คืออยู่คืออยู่ออกมา
เบิดเลย เบิด เบิดแล้ว
บ่ได้ไข่มดแดงหากินหมากใหม่นะพี่น้องบาดนี่ ยางกำลังสุกครับนี่
บ่แม่นตัวข่อยต่อยลงแล้วจ้ะ
เก็บแต่เครือเลยพี่น้อง
มีต้นนี้นะมันหวานสุด
นั่นนี่ที่ถึงก็มีเลย
ของแท้
มีสาวก็ติดต่อย
บ่คือต้นไหนสู่ต้นนี้ได้แล้ว
ความหวาน
ต้นหวานสุด
ไม้รับ
บ่รับเด้อพู้นเขาจะเอาไหมมาไว้
นี่ ที่ถึง
หลายหมู่ เขากินกัน นี่แต่หวานสุดแล้ว อืม อืมเบิดเรียบร้อยแล้ว
ต่ออีกเลยเล็ก
ราคาเดียวกัน
นี่หลายหน่วยอยู่นี่ นี่ตั้งหัวกับสุกเลย เห็นป่ะหนึ่งคุณ สองสาม
ใหม่เขาเจ้าเลย
เออ สิทธิ์มันออกอีกเลยตัว สิกินบางใหม่นะพี่น้อง ไข่มดแดงคือสิ
คือสิบ่ได้กินแล้วล่ะบ่มันบ่มีหัก
เขาแง่ไปเบิดเลยพี่น้องห่างไม่ได้ห่าง ถือห้างมดแดงอีก
ได้ล่ะ
เฮียแล้ว ต่อยลงมาทีเดียวนี่เข้าไปน่ะ
มันสิบ่เห็นสิ แต่ให้เสียแม้แต่หน่วยเดียวบ่ได้ต้น
เอาวางไว้ โอ้สองหน่วยสามหน่วยตัวน่ะ
หน่วยได้
อยู่ข้างกันน่ะ
นี่
เออกับตัวถึง
หน่วยหนึ่ง
ตัวถึงอันนี้ เอาอีกหน่อยหนึ่งถึง ให้คนไปอีก เออ บ่ถึก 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 โดนเนี่ย
ของแสบของแสบใช่ละคนไปซะ
โอ้มุ่งมันเนี่ยตอนนี้
คือจะหยาบเลยนี่
เอามันได้เด้อ
ลูกเลย
ตกแล้วไปเอา
หน่วยนี่แบบแดงต้น
เข้าไปเอาอีก เนาะคือบ่เอาเลย พี่มันเหี่ยนี่ตัว โอ้ทางนอกคุณตัว ตั้งหน่วยเลยฮะ
หน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่งไปใส่บุญ โอ้คุณ
นี่เข้าไปอีก
เล่นบอล
โอ้ยมันคืองามเลยถึงหัวเจ้า
ลูกกับบอก
เออเรื่องงามเลย พี่มาเบิ่งผิวข่อยพี่จะเห็นเด็ก
ไม่ใช่มวย
นี่เห็นมั้ยนี่
ไป
นี่ ต้องเรื่องเห็น เห็นอยู่ เห็นหรือเปล่า
บอ
นี่นะ
ไม่ต้องใหม่
นี่ผลงานครับหลังจากที่เรากินแล้วหลังจากที่กินแล้วกัน
เรือกินได้ดิ
เดือกินครับนี่ เห็นเลย ฮะอะไรนะ
อิ่มแล้วดิ
เอาเบิ้ง หน่วยแดงๆก็เป็นตัวแสบเลย มันเป็นตะหวานหน่อยๆเนาะ ยังไง โคตรหวานเลยว่ะ
หวาน อิ่ม ซีมมันนั่นหลาย <laughs> หล่อซีมมันต้นได้มันหวานนะ ต้นได้บ่หวานก็บ่เอา อิ่มก่อนนะ
มันสมกับเอาทีม
ต้นได้สมเฮาก็บ่ต่อยแล้ว นี่ละต้นนี่หวานสุด
บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง อยู่บ้านก็ฮ้อนหลาย
มื้อนี้ร้อนดีเด้อมื้อนี้
ฮ้อนตับแตก
ร้อนมอดร้อนไหม ไอ้คนจังหน่วย สมกับว่าบักยางนี่เนาะ เอา
แกบ่ คนละเครื่องเลย
เอาคนครึ่ง
ครับ ยอด
แต่ว่ายางโคตรติดมือเลย
เอาอีกมันจะหน่วยมันตัวไหน
จังหน่วย จังหน่วยนี่จนอิ่มแล้วนี่
นี่ครับพี่น้อง
สิบ่เมื่อได้สิกินข้าวตุ่น เพราะว่าเมื่อก็เน่าติดซื่อ
เอาเมื่อบ่ได้กินหรอก
เอาอีกหน่วยหนึ่ง คนละหน่วย
เป็นนักขี่อัน <laughs> เป็นนักขี่สบายดากดีเนาะพี่น้อง
เฮ้ย หน่วยนี้บ้านแฮะเอาอยู่บ่
โอ้ยเป็นนักขี่บ่คักดีว่ะ
ย่าง
คืนอย่างเดียว หน่อยหน่อยใหญ่ๆกลืนแมงเบิด <laughs> เนี่ย
ถ้ากินแบบบ่กลืนในมันก็บ่อิ่มเลยมันก็บ่อิ่มง่ายเลยมันต้องกลืนใน
กลืนในนำ
ย่างแบบติดมือ
แต่ว่าเอาแอลกอฮอล์เสร็จหัวขาวเดียว
เออ ข่อยน่ะเป็นคนบอกเจ้า
จำไม่รถได้พี่น้องกัน
ค่ะ
กันบางยางยางบางยางติดมือนี่ เอาอันแอลกอฮอล์ซุปสำลีครับเสร็จ
หรือสิเป็นแบบสำเร็จนั่นนะ ที่ว่าเพิ่น
มันจะเป็นก้อนสำลีซุปแอลกอฮอล์ดอกพี่น้อง มาถูมือนี่เป็น
มันสิเป็น
คือยังขี้ไข่ออกเลยตัว
ขี้ไข่ออก
หูออกยังขี้ไข่พี่น้อง
คิดว่าอั่นพวกยางอันบักอิหยังเกาะก็น่าสิออกกันเนาะ มักหยังเกาะมักมีบางอย่าง
ยังมี จะเป็นแบบทรงเดียวกันนะเพราะมันคือกัน คลิปนี้มุ้ยยังไรครับเป็นคลิปมาหากินบางใหม่ครับบางยางปลาครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยลาวคนอุบลนี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนครับ ไก่จะพานกดแล้วครับพี่น้องซอยกันเบิ้ง เอาคลิปนี้มุ้ยยังไรเอาไว้สำนี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สบายดี